รีวิวบ้าน2ชั้นใจกลางอำเภอแม่สาย งบประมาณก่อสร้างเพียง 2.3 ล้านบาท ประกอบไปด้วย 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 194 ตารางเมตร และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของการออกแบบและการก่อสร้างโดยบริษัทThanphatบ้านหลังนี้ได้ผสมผสานสไตล์โมเดิร์นและสไตล์ Minimal เข้ากันได้อย่างลงตัว และดีไซน์ซ่อนหลังคา มองจากภายนอกเหมือนไม่มีหลังคา รับด้วยคานบ้านแบบโค้งที่โดดเด่นไม่ซ้ำใคร แม้มองจากภายนอกอาจจะดูเล็กกระทัดรัด แต่ภายในถูกจัดวางฟังก์ชันไว้อย่างเหมาะสม และยังสามารถจอดรถได้ถึง 2 คัน การตกแต่งภายในห้องรับแขก เราเน้นการทำช่องแสงที่ใหญ่ เพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในตัวบ้านให้ดูกว้างมากขึ้น ทั้งยังได้รับแสงจากธรรมชาติ และทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนั่นเองค่ะ ต่อด้วยห้องครัว เราดีไซน์เคาน์เตอร์ให้เป็นรูปตัว L เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน และยังมีหน้าต่างทั้งสองด้านช่วยระบายกลิ่นภายในห้องครัว รวมไปถึงห้องน้ำรับแขกก็อยู่ในส่วนนี้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของห้องนอนชั้นที่ 1 ภายในห้องมีการทำหน้าต่างขนาดใหญ่พิเศษ เพื่อเพิ่มแสงสว่าง และทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก และในห้องนี้ยังมีห้องน้ำเพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานอีกด้วยค่ะ พื้นที่ชั้น 2 ตกแต่งด้วยพื้นไม้ SPC ทั้งหมด เพื่อเพิ่มความ Minimal โดยจะเป็นในส่วนของห้องนอน เราไปดูกันค่ะว่าชั้นบนจะเป็นยังไง มากันที่ห้องแรกนะคะ มีการทำหน้าต่างขนาดใหญ่พิเศษเหมือนกันค่ะ ทำให้สามารถรับลมได้อย่างเต็มที่ และยังสามารถมองเห็นบรรยากาศภายนอกได้มากขึ้นค่ะ ห้องนอนทุกห้องมีห้องน้ำภายในตัว จะตกแต่งเป็นสไตล์ Minimal โดยใช้กระเบื้องลายไม้และกระเบื้องโทนสีขาวในการตกแต่ง ห้องนี้เป็นห้องที่วิวดีสุดๆไปเลยค่ะ มีการจัดวางเตียงให้หันไปทางระเบียง ทำให้สามารถมองเห็นวิวภูเขาได้จากบนเตียงเลย หรือจะออกมารับลมที่หน้าระเบียงก็ได้เหมือนกันค่ะ มากันที่ห้องสุดท้าย ห้องนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ ภายในห้องมีการทำหน้าต่างโดยรอบ และในส่วนของระเบียง ถูกดีไซน์ให้เป็นรูปตัว L ทำให้สามารถมองเห็นวิวได้อย่างเต็มที่ บ้านสไตล์โมเดิร์น Minimal ที่มาพร้อมกับการจัดวางพื้นที่ใช้สอยได้อย่างลงตัว และบริการแถมฟรี
วางระบบ CCTV อินเทอร์เน็ต บริการออกแบบเขียนแบบ และดำเนินการขออนุญาตก่อสร้าง บริการระบบกำจัดปลวก พร้อมโครงสร้างรับแรงแผ่นดินไหว รับประกันโครงสร้างนาน 5 ปี ท่านใดที่สนใจสร้างบ้านกับบริษัทThanphatสามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 093-237-9009 หรือ Line ID Thanphat.Office บริษัทThanphat